สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ เล่นทั้งวันเนาะ เล่นทั้งวัน เล่นทั้งวันของสายหุ้นนะคะ สายหุ้นบ้าง สายฮานอย สายลาวค่ะ แล้วแต่เอาไปจะเอาไปจัดเลยนะคะ แต่จะเข้าไหมนั่นอีกประเด็นหนึ่งเนาะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมความหมาน ความเฮง ความปังของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะ ชอบสูตรไหนจัดไปเลย เมื่อคืนนี้สอยดาวล่วง หมายถึงเรานี่ล่วงเสียดายนะคะ แอดไม่ได้วินสามตัวตารางนะคะ ถ้าวินนี่ก็คงแตกนะคะ แตกยังไงแล้วก็กลับหัวเอาแล้วค่ะ <laughs> กลับหัวหกเก่าเอาเนาะ โอ้ยแต่เสียดายค่ะค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะไปสูตรร้านนะคะ คืนนี้ใครจะไปสอยดาวสูตรร้านนะคะ ร้านให้ตัวเดิมนะคะ ให้ตัวเดิมคือตัวนี้นะคะ ร้านให้ตัวเดิม แอดก็จะลองของอยู่ค่ะ จะลองของไปตัวเดิมของนาง แต่ว่านะคะ แต่ว่าแอดทำสูตรแอดให้นะคะ สูตรแอดให้เนาะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยปังเท่าไหร่ หวยตามตูดนางนะคะ หวยตามตูดนางนางก็เลยให้ตัวเดิมนะคะ ลองดูค่ะ ลองดูแอดก็จะลองของค่ะ คืนนี้นะคะ ศูนย์เด <laughs> ศูนย์เด จันแรกก็โดนสอยเด หมายถึงมันน่ะสอยเรานะคะ ล่วงเลยค่ะ เอ้ย ผิดตับค่ะเมื่อคืนนี้ ไม่เกณฑ์ขึ้นเลยค่ะ ไม่เกณฑ์ขึ้นเลย อัดยาไปสี่เม็ดเศร้าเลยค่ะ ใครก็ได้ <laughs> เจอดาวปกสอยหายเลยนะคะ ใครก็ เอาสู้กันต่อไปนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะทุกแนวทางนะคะ วันนี้ก็ถือว่าไม่มีหกไม่มีเก้านะคะ ในตัวเล่นทั้งวันน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เอาวันนี้นะคะ แอดก็เจาะเข้าเนาะ มาดูนะคะ ลาวเช้าของเราเข้าสันติภาพ เข้าสันติภาพ เข้า ห้าหนึ่ง สันติภาพ หกสาม นะคะ น่าเสียดาย ห้าสองสาม มีใครได้ไหมเนาะ นี่ตารางแตก เก้าสามหก แตก สองเก้าหนึ่ง แตก ห้าสามสอง นะคะ ทุกคนนี่เนอะ ก็ไปกินข้าวมาแล้วก็กินข้าวนะคะ กินข้าวตั้งแต่ลงคลิปหลานนู่นแหละค่ะ แล้วก็ทำแกงหน่อไม้ดองช่วยแม่ แม่แกงหน่อไม้ดองให้กินทุกคนก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนก่อนนะคะ คลิปนี้เสร็จนะคะ ก็จะลงชุดสรุปหวยลาวพัฒนาเลยนะคะ มากินแกงหน่อไม้ดองด้วยกันนะคะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะ ทุกคน แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่มียาแกงให้เปิด YouTube อย่างดีเลยค่ะ เมิดเฮือนบ่มีไผเฮ็ดเป็นดอกค่ะ สิกินยามใดก็เปิด YouTube เอาค่ะ รสชาติก็ พอกินได้ <laughs> จะทำทีไรก็คือเปิด YouTube กันทุกครั้งเลยนะคะ แต่ที่ตนศาสตร์ค่ะ เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็นดอกค่ะ แต่ก็แซ่บเจ้าของเนาะ เฮ็ดกินผู้อื่นก็กินได้แน่บ่ได้แน่ก็แล้วแต่แล้วว่าแต่เฮาแซ่บ <laughs> จั่งซี้ล่ะค่ะ มี มีกับข้าวถุงเฮาบ่ต้องไปหาเฮ็ดยากเนาะคุมื้อนี้ อู้ เฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อแพงเด้อค่ะ แพงกว่าซื้อเขากินอีกเด้อข้อยว่า <laughs> แต่ว่าถ้าอยู่กันหลายๆคนนะคะ ก็ต้องทำกินเองเนาะ มันถึงได้อิ่มนะคะทุกคน โอ้ แต่ถ้าอันนี้แอดก็แนะนำซื้อเขากินโลดค่ะ ให้มันแล้วซะง่ายดีค่ะ บ่ต้องมาล้างถ้วยล้างชามนำ โอ้ย สบายสิตายเนาะคุมื้อนี้ แต่ว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เด้ทุกคนแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่อู้สดหอนๆโอ้ยคือแซ่บแท้ บ่ทันได้กินหรอกค่ะแม่ย่าเฮ็ดอยู่ค่ะ มาอัดคลิปให้ทุกคนก่อนนะคะอ่าเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันนะคะ วินสามตัวนะคะ เข้าแค่หกกระดานเองนะคะ ทุกคนหกกระดานถือว่าไม่ปังเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีหกกับเก้านะคะ ไม่มีหกกับเก้าเข้าไปไม่ได้นะคะหกกับเก้าเข้าไม่ได้นะคะ ใครจะเพิ่มหกเพิ่มเก้าเข้าไปก็ได้ที่จริงเมื่อวานนี้แอดก็ลืมบอกนะคะ เพราะว่ามันมีหกตัว ปกติแอดจะให้ตารางเจ็ดตัวนะคะ ทุกตารางเลยนะคะ นอกจากสูตรหลานนะคะ นอกจากสูตรหลานเนาะหมานเฮงปังกันไหมคะโอ้ยเลขชุดเข้าดีอยู่ได้เลขชุดนะคะ ใครไปเลขชุดอาจจะพอได้ค่าปลาทูนะคะแอดก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังทุกวันขอให้เป็นแนวทางที่ดีทุกวันนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยเอาคืนนี้นะคะ ส่วนตัวคืนนี้นะคะแอดจะไปสูตรหลานนะคะแอดจะไปเจ็ดแปดสูตรหลานนะคะ ไปตัวเดิมนะคะร้านให้ตัวเดิมแอดจะลองของนะคะแอดจะลองของเจ็ดแปดนะคะ แต่อันนี้แอดทำสูตรแอดให้นะคะทำสูตรแอดให้ลองดูค่ะ ใครจะไปสูตรไหนแต่ส่วนตัวแอดจะลองของเจ็ดแปดขั้นเขียวค่ะค่ะโอ้ยจังไหนวันแรกจังโดนดาวสอยเอ้ย เป็นจังไหนตะกี้อาทิตย์อุ้ยเมื่อก่อนแอดถูกดีดีเด้อค่ะ ดาวปกเดี๋ยวนี้ช่วงหลังๆมามีแต่โดนดาวสอยนะคะ <laughs> สองสามสี่ค่ะทุกคนเด่นเด่นลาวเช้าวันพุธเนาะสองสามสี่สองสามสองสี่สองห้าสามสามสามสี่สามห้านะคะสี่สามสี่สี่สี่ห้านะคะสองสามสี่สองสามห้าสองสี่สี่สองสี่ห้านะคะ สามสามสี่สามสามห้า สามสี่สี่สามสี่ห้าค่ะทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูค่ะวิเคราะห์ดูชอบตัวไหนจัดขัดตัวไหนผ่านเลยนะคะ ทุกแนวทางนะคะ ทุกคนทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเลย พิจารณากันดูเลยค่ะโอ้ยเก่งทั้งหวยลาวหวยนู่นหวยนี่หวยนั่นว่าสันเมาเลขแล้วแอดว่าสันเอาสู่ๆค่ะทุกคน ทุกคนสู้ๆเด้อ <laughs> แอดเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆทุกหวยนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นสูตรอันนี้เป็นสูตรเอ่อสูตรแอดนะคะ คืนนี้ใครจะไปสูตรแอดก็ไปนะคะ ส่วนตัวแอดจะไปสูตรล้านนะคะแอดจะไปเจ็ดแปดแอดแค้นใจนะคะแอดแค้นใจค่ะเจ็ดอันแปดแอดว่ามันต้องตามตูดล้านแน่เลยแอดก็เลยสิไปสูตรล้านค่ะ แต่อันนี้แอดทำสูตรแอดให้ดูนะคะ มาดูกันว่าสูตรแอดจะเข้าไหมนะคะ ทุกคนเออช่วงเราโดนดาวสอยนะคะ เอาอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ของวันพุธนะคะ วันพุธกันเบิ้ลกันหามเลยค่ะ จับจับเบิ้ลหามนะคะ ได้โอ้โมเมนดาวปุกสิเบิ้ลบ่ขึ้นนี่นี่นะคะ ทุกคนนี่อันจับเบิ้ลได้สองสามคู่ผลสองสองสามสามนี่ได้สองคู่เลยนะคะ จับเบิ้ลจับหามนะคะลาวพัฒนาสิเบิ้ลบ่คะมื้ออื่น ห่วยบ่แน่เด้ มันก็มาหามแล้วมันแหงออกพี่บาพี่บัวอยู่เนาะลาวพัฒนาก็ได้ สองสามสี่ค่ะทุกคนโอ้ยสองสี่เห็นสองสี่เลยแค้นใจค่ะ สอง สาม สี่นะคะทุกคนสอง หนึ่ง สอง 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 สามนะคะสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สามนะคะสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามนะคะหนึ่ง สาม ห้า สอง สี่ หก เก้านะคะสอง สาม สี่ สอง สาม สาม สอง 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 สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สามนะคะทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูโอ้ยคือตายบ่คือบ่มีเจ็ด แปด เก้าเลยบาด เอาอีหยังก็ว่ากันไปค่ะเลขชุดนะคะทุกคนเลขชุดให้ไปที่นะคะสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม ห้า สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ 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 ห้านะคะห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า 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 ศูนย์ห่วยทุกคนโมเมนต์ดาวปกมันสีมาเจ็ด สาม สองเฮานี่บ่เจ็ด สาม สอง เจ็ด แปด สองอะไรนี่แอดไม่ได้แปลงให้นะคะนี่ แอดไม่ได้แปลงให้นะคะตัวแปลงทุกคนก็ย้อนกลับไปดูเอาของวันที่ยี่สิบสองนะคะที่เป็นตัวแปลงนะคะอันนี้แอดไม่ได้แปลงให้เด้อแอดขี้ข้านแปลงค่ะส่วนตัวแอดก็แปลงเอาละค่ะห่วยบ่แม่นเจ็ด สาม สองเฮาสิเข้าแล้วบ่ค่ะ ห่วยหรือว่าดันดาวปกมันสิมาสอง สามเฮ้อข่อยคือมักสุดตัวที่เอาปวดหัวตึบๆอีกแล้ว ยังไม่ทันได้อัดคลิปหวยลาวพัฒนาเลยคือปวดหัวอีกแล้วปวดหัวดีดีๆบ่แม่นแอดอัน มะเร็งขึ้นสมองหรอบ่เฮ้ย บ่มีหยังกับอันแซงเจ้าของนี่ <laughs> โอ้ยปวดหัวดีค่ะค่ะ อันว่าแต่เห็นตัวเลขสงสัยอยู่น้ำตัวเลขหลายเนาะมันบ่ได้พักสมอง สงสัยเฮาต้องพักสมองซะแล้วว่ะ พักสมองโดยการถูกหวยสี่ตัวตรง โอ้ยคือสีเด็กกีดเด็กกาดโอ้ยเป็นแต่จังใดเนาะวันพุธนี่ค่ะวันพุธนี้เลขแปลกนะคะเลขเบิ้ลเลขหามเยอะนะคะจับได้เลขเบิ้ลเลขหามเยอะหวยลาวพัฒนารอดูสูตรหลักนะคะตัวที่แอดจับได้เพิ่มจะเป็นยังไงรอดูค่ะทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะทุกคนจบคลิปนี้แล้วก็ค่ำๆหน่อยนะคะค่ำๆเดี๋ยวทำสูตรหลักก่อนยังไม่ได้ทำเลยนะคะ <laughs> ทำสูตรหลักก่อนเดี๋ยวลงให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวลงให้ เอฟ ซี สรุปเด้อเจอกันในชุดสรุปนะคะใครที่เลิกงานเนาะว่างจากการเว้นการงานเนาะมาพักสมองดูหวยแอดนี่ละค่ะเข้ามารับชมรับฟังจะได้เก่งกันคืนนี้เนาะแอดก็ลงให้เลยนะคะเดี๋ยวนี้ลงให้ไวนะคะเมื่อก่อนลงช้าช้าว่าสั่นเออนี่ล่ะลืมข้าวว่า เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะอันลืมข้าวค่ะเพิ่นก็สิไปเก่งอยู่หมองเฮ็ดงานแนวใดล่ะเนาะเออเอาไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ